มีมือถือแล้วมีหัวชาร์จกันหรือยังสำหรับใครที่จัดเจ้าตัว Samsung Galaxy S23 Ultra แล้วก็ S23 Plus กันมาแล้ว แล้วกำลังมองหาหัวชาร์จที่มันสามารถชาร์จเร็วได้ max 45 วัตต์ตามที่สเปคเขารองรับนะครับ อันนี้บอกเลยนะครับ ไม่ใช่หยิบหัวชาร์จมาดูเขียนว่ารองรับเกิน 45 วัตต์แล้วใช้ได้เลยนะ จะต้องดูด้วยนะครับว่าเขาเป็นไปตามมาตรฐานเทคโนโลยี Super Fast Charge 2.0 ของ Samsung ด้วยนะครับถึงจะชาร์จได้ ซึ่งผมบอกเลยว่ามันไม่ได้ดูง่ายหรอกครับ งานนี้ผมก็เลยคัดมาให้แล้ว 6 ตัว 6 รุ่นนะครับที่สามารถชาร์จ Galaxy ของเราได้เต็ม Max 45 วัตต์เลยนะ ใครชอบรุ่นไหนเดี๋ยวผมแปะลิงก์สั่งซื้อไว้ที่คำอธิบายคลิปนะครับ ไปกดซื้อผ่านลิงก์ของเราจะดีมากครับผม เรามาเริ่มกันพร้อมกัน 2 ตัวเลยนะครับเขามาจากยี่ห้อเดียวกันคือ UGREEN ตัวแรกนะครับจะเป็นหัวชาร์จตัว 65 วัตต์ อันนี้บอกไว้ก่อนนะครับว่าเกือบทุกรุ่นเลยที่ผมเลือกมาเนี่ยมันรองรับการชาร์จเร็วเกิน 45 วัตต์ แต่ไม่ต้องห่วงนะครับทุกตัวที่ผมเลือกมามันเป็นตัวที่มีคุณภาพพอเอามาเสียบกับมือถือของเรานะครับเขาก็จะปรับตัวกำลังไฟเนี่ยให้เหมาะสมกับมือถือของเราโดยอัตโนมัติไม่ต้องกลัวว่าเครื่องจะร้อนจะระเบิดจะไหม้นะครับไม่มีปัญหาแน่นอนตัว 65 วัตต์ตัวนี้นะครับเขาก็มีพอร์ตชาร์จให้ 3 พอร์ตเลยนะมี Type C 2 พอร์ต อันนี้เอาไว้ชาร์จมือถือนี่แหละ แล้วก็มีตัว USB A มาให้อีก 1 พอร์ตนะครับ ซึ่ง USB A ตัวนี้ก็รองรับ Quick Charge 3.0 4.0 ด้วยนะครับ ซึ่งตัวนี้นอกจากจะชาร์จมือถือแล้วก็สามารถชาร์จโน้ตบุ๊กได้ด้วยนะครับ พวกโน้ตบุ๊กที่รองรับผ่าน Type C ตัวนี้ชาร์จได้เลยนะครับ อันนี้ผมว่าเป็นตัวที่แบบน่าสนใจมากๆนะครับ แต่ถ้าคุณรู้สึกว่ามันยังจัดเต็มไม่พอนะครับ ผมแนะนำรุ่นที่อัพขึ้นมาอีกของ UGREEN เหมือนกัน ตัวนี้จะเป็นตัว 100 วัตต์นะครับ มีพอร์ตมาให้ถึง 4 พอร์ต เป็น C เนี่ย 3 พอร์ตเลย แล้วก็ A อีก 1 พอร์ตนะครับ แล้วด้วยความมัน 100 วัตต์นะครับ ตัวนี้ผมบอกเลยว่าสามารถชาร์จโน้ตบุ๊กพร้อมๆกับชาร์จเจ้า Galaxy ของเราแบบ Max 45 วัตต์ไปพร้อมๆกันได้เลยนะ อันนี้เจ๋งมากๆนะตัวถัดไปนะ อันนี้ก็มาแนวสวยงามหน่อยนะครับ เป็นยี่ห้อ BASEUS รุ่นแกน 3 Pro นะครับ เป็นตัว 65 วัตต์ 3 พอร์ตนะครับ สเปคจะคล้ายๆตัวก่อนหน้านี้นะครับ ก็คือมี C 2 พอร์ต แล้วก็มี A นะครับ จุดเด่นรุ่นนี้เลยผมให้เรื่องสีสันเลย คือเขามีสีมาให้เลือกถึง 7 สีเลยนะครับ แล้วเขาก็จะมีสีแบบสีพาสเทลหวานๆ สวยๆ เอาไว้ให้ใช้ด้วยนะครับสำหรับใครที่เบื่อกับหัวชาร์จที่หน้าตาทึกๆแล้ว ยี่ห้อนี้ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากนะครับ ยี่ห้อถัดไปนะครับมา 2 รุ่นเหมือนกัน อันนี้จะเป็นแบรนด์ AUKEY แบรนด์นี้นะครับที่เขานำเสนอเลยคือการรับประกันที่เขามีรับประกันศูนย์ไทยให้ถึง 2 ปีเต็มตัวนี้ก็จะเป็นออกแบบมาเพื่อมือถือเราเลยเนี่ยแหละครับ มีพอร์ตชาร์จเป็น USB C 1 พอร์ตรองรับการชาร์จที่ 45 วัตต์นะครับ แล้วตัวนี้ครับก็จะมีไซส์ที่เล็กที่สุดนะครับเมื่อเทียบกับรุ่นอื่นๆที่จะแนะนำในวันนี้นะครับสำหรับใครที่แบบไม่ได้เน้นต้องการพอร์ตชาร์จหลายช่องนะครับอยากได้ตัวเล็กๆพกง่ายๆนะครับตัวนี้เลยอัพขึ้นมาถัดไปนะครับก็จะเหมือนเพื่อนๆและรอบนี้นะครับรองรับการชาร์จเร็วสูงสุดอยู่ที่ 65 วัตต์นะครับแล้วก็มีตัวพอร์ตให้ 3 พอร์ตเป็น C 2 พอร์ตแล้ว A 1 พอร์ตนั่นเอง และตัวสุดท้ายที่จะแนะนำกันในวันนี้นะครับก็จะเป็นแบรนด์ไทยนะครับ eloop 22 แกน 65 วัตต์ 3 พอร์ต แบรนด์นี้เขาก็มีชื่อเสียงในการทำตัว power bank มาก่อนนะ ผมเองก็ใช้กันหลายตัวเลยนะครับ รีวิวกันมาหลายตัวเหมือนกันนะครับ อันนี้เขามีหัวชาร์จด้วยนะครับ จุดเด่นของเขาก็น่าจะเป็นเรื่องราคานะครับ ที่ค่อนข้างจะน่ารักกว่าเพื่อนๆครับผมก็ชอบตัวไหนก็ซื้อกันได้เลยนะครับ ทุกตัวเลือกมาแล้วของดีครับผม อย่าลืมนะครับ กดผ่านลิงก์เราจะดีมากครับผมสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรายการของเราจนจบนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดอะไรก็ตามครับ กดให้เรียบร้อยครบทุกอย่างนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราผลิตคอนเทนต์ดีๆให้รับชมกันต่อไปครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ